ตอนนี้ กกต.มีประกาศออกมาแล้วนะครับ เป็นประกาศของกกต.พูดถึง ขณะนี้ สัญญาณที่กกต.ส่งมาคือไปสู่การเลือกตั้งแล้วณวันนี้ครับ ไม่ว่าประยุทธ์จะกลับมาใหม่หรือไม่กลับมาก็แล้วแต่ต้องเดินหน้าสู่การเลือกตั้งนี่คือประกาศ เรื่องการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับ เรื่อง การเลือกตั้ง คือเดี๋ยวนี้ การเลือกตั้งนั้นภายใน180 วัน ก็คือ กี่เดือนอ่ะ180 วัน อีก6 เดือนครับ อีก6 เดือนเนี่ย เขาคุมตัวเลขการใช้เงินแล้วนะ ดังนั้นตอนนี้ไม่ว่าพรรคการเมืองไหนจะไปจัดกิจกรรมนี่ ค่าใช้จ่ายต้องถือว่าอยู่ในส่วนของการเลือกตั้งแล้ว มติชนเขาก็ลงกันง่ายๆพาดหัวและเข้าใจง่าย ใกล้ถึง180 วันครบวาระสภากกต.เตือนผู้สมัครพรรคระวังการหาเสียง เริ่มตั้งแต่ 24 กันยายนนี้ พอ 24 ปั๊บ การหาเสียง ต้องคิดค่าใช้จ่ายแล้ว เอาพวงหรีดไปวาง ก็ต้องรวมค่าใช้จ่ายแล้วนะนี่กฎหมายมันเข้มงวดอย่างนั้น ซึ่งก็เป็นเรื่องที่แปลกมากครับ คือพยายามที่จะทำให้ระบบการเลือกตั้งนี้มันศักดิ์สิทธิ์จนกระทั่งขยับตัวไม่ถูก อันนี้ผมก็เป็นผู้แทนมาก่อนก็เข้าใจนะครับ และ อีก6 เดือนเนี่ยนะครับ ก็เลยเกิดสถานการณ์ที่บอกความจริง มันรับกันกับข่าวที่ผมจะเล่าให้ท่านฟัง สั้นๆเรื่องพืชใบหลายแฉก <laughs> อันนี้ผมก็ว่าดีนะเรียกชื่อตรงๆนี่ YouTube เขาค่อนข้างจะคอมเมนต์ พรรคภูมิใจไทย เมื่อกี้มีเพื่อนเรียกพรรครวมจันไรมันไม่ใช่นะอันนี้เอาตรงๆเลยพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขาเป็นเจ้าของพรรค โครงการนี้ออกกฎหมายรับรองพืชใบหลายแฉก วันนี้เลยเกิดปัญหาเพราะเหตุการณ์เมื่อวันที่ 14 กันยาที่ผ่านมา ผมจับข่าวนี้มาเพื่อจะอธิบาย ท่านรู้อยู่แล้วว่าพรบมันตกไปแล้ว ก็เลยเกิดดวลปากกันสิครับ หนังสือพิมพ์มติชนบอกว่าประชาธิปัตย์จับมือกับฝ่ายค้านแช่แข็งร่างกฎหมายใบหลายแฉก เพื่อภูมิใจไทยวอน ไม่เห็นไม่เป็นผลขอแค่ถกหนึ่งมาตราคาไว้ก่อน ผมให้ท่านเห็นหัวข่าวแล้วเดี๋ยวอธิบายให้ท่านเข้าใจ ไทยรัฐ ก็ลงรูปคุณอนุทิน จุรินทร์หักภูมิใจไทยไม่เอา พืชใบหลายแฉกอนุทินบอกก็ดีเลิกเกรงใจกัน ข่าวในเมืองไทยก็วิเคราะห์โอ้โหแรงมาก แรงไหมแรงครับแต่ไม่ถึงขนาดว่าเลือกตั้งแล้วมันไม่ร่วมรัฐบาลกันอย่าไปเชื่อครับ <laughs> อย่าไปเชื่อ อันนี้ สัญญาณมันบ่งบอกเพียงเรื่องของ การปะทะกันเท่านั้นเอง นะครับนี่จากข่าวไทยรัฐ นะครับ จากข่าวไทยโพสต์ก็เหมือนกัน เปิดผลโหวตถอนร่างพรบใบหลายแฉก เพื่อไทยพปชรปชปเสียงข้างมากดับฝันภูมิใจไทย ภูมิใจไทยสสภูมิใจไทยถามประชาธิปัตย์เพื่อไทยเตรียมคุกไว้พอหรือยังจะเอาใบหลายแฉกกลับคืน บัญชียา เรื่องของเรื่องนี้ มันเป็นประเด็น ที่เราจะมองเห็นไอ้ ทางเทคนิคเดี๋ยวผมจะบอกท่าน แต่ที่เป็นขณะนี้คือ เข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้ว แน่นอนครับอาจจะเปิดสภาใหม่ปลายปีได้ประมาณเดือนพฤศจิกาเปิดได้อีก แต่ไม่แน่ว่าจะอยู่ถึงพฤศจิกา ขณะนี้สถานการณ์เรามองว่า พอผ่านประชุมเอเปกแล้วเชื่อว่าคุณประยุทธ์จะยุบด้วยเหตุผลหลายอย่าง คุณประยุทธ์คิดว่าการประชุมเอเปกจะช่วยทำให้ตัวเองนี้ภาพลักษณ์ดีขึ้น ตรงนี้แหละครับ ทำให้เรารู้ว่าวันที่30เนี่ย คุณประยุทธ์คงใช้กำลังภายในโหนวังเต็มที่แล้ว แล้วหวังว่า ขอวังให้ผ่านศาลตามสั่งก็ดำเนินการอันนี้มองการไปเลยนะผมฟันธงไปแล้ว ถ้าเป็นเช่นนี้ก็คือ ประยุทธ์เป็นต่อพอจัดประชุมเสร็จ คุณประยุทธ์ก็ได้พลังที่ประเมินว่าจะได้พลัง ภาพลักษณ์ที่ดีแล้วก็ยุบนี่เป็นเหตุผลที่หนึ่ง เหตุผลที่สอง มันต้องจัด เห็นใจผู้แทนทั้งในพรรคพลังประชารัฐและพรรคอื่น นั่นก็คือ ต้องรีบย้ายพรรคซะก่อน ไม่อย่างนั้น ใครจะย้ายตรงไหนใครไม่ถูกกันมันยากแต่ไม่แน่นะอันนี้ คุณประยุทธ์ แกไม่ใช่ แกเป็นเผด็จการเผลอๆแกแกล้งเลย ดึงให้มันเกือบสุดท้ายเลยอย่างนี้ก็เป็นไปได้ แต่ทั้งหมดนี้ <coughs> คือ สัญญาณที่บอกว่าแต่ละพรรคไม่เกรงใจกันแล้วอ้าวพรบ ยาใบหลายแฉกนี้ เข้าข้อเท็จจริงทางเทคนิคคือผ่านวาระที่หนึ่งไปแล้ว พอผ่านวาระที่หนึ่งรับหลักการ คนก็ปรบมือเฮโอ้ยได้แล้วได้แล้วจริงๆมันยังไม่จบนะกฎหมาย ภูมิใจไทยจะบอกว่า ทำให้คนออกจากคุกมาอะไรมา แล้วจะทำยังไง นี่แหละครับคือความปั่นป่วนเป็นผลมาจาก การต่อรองกันตอนเลือก โหวตเสียงในสภาว่า ให้ไว้วางใจประยุทธ์ ประยุทธ์ก็เลยสั่งการให้ลูกน้อง ตอบแทนภูมิใจไทย โดยให้ผ่านกฎหมาย พระราชบัญญัติ ไอ้ใบหลายแฉกเนี่ย นะครับ ใบหลายแฉกเนี่ย แต่พอเสร็จไปแล้ว ประยุทธ์ทรุดลงไปพัก หน้าที่การทำงาน เคว้งแล้ว นี่คือสัญญาณปั่นป่วน จับได้แค่สัญญาณปั่นป่วนแตกกันในพรรคร่วมรัฐบาลเท่านั้น แต่ไม่ได้อย่าไปวิเคราะห์ถึงขนาดว่าเลือกตั้งเสร็จแล้วมันจะไม่รวมกัน ไม่ถึงขนาดนั้นแหละครับ แต่ว่าชิงไหวชิงพริบชิงคะแนนกันเลยนะครับตอนนี้ ทีนี้มันมีรายละเอียดที่ผมจะต้องบอกกับท่าน ฝ่ายภูมิใจไทยก็ กล่าวหาว่าเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์จับมือกัน แล้วก็คว่ำกฎหมายฉบับนี้เพราะว่าไม่อยากให้ภูมิใจไทยได้คะแนนเสียง ไอ้นั่นเป็นผลพลอยได้ ภูมิใจไทยถือว่าพรบฉบับนี้จะทำคะแนนให้แก่ตัว แต่ผลขณะนี้ มันมีผลไกลมาก คือมันเกิดปัญหาทั่วไปหมดเลยสสพรรค พลังประชารัฐเอง เวลาวันหยุดก็ต้องลงพื้นที่ ชาวบ้านก็ส่งเสียงกลับมาไปเจอใครก็บอกอย่าเอานะไอ้พรบอันเนี้ยมันเป็นยาเสพติดมันไม่ดี มีผลมาก สรุปรวมแล้วเนี่ย เสียมากกว่าได้ เมื่อกลับมาเข้าสภาเป็นวาระสองครับ วาระที่หนึ่งรับหลักการไปแล้วเมื่อเดือนก่อน ก็เข้าไปในกรรมาธิการ ปรากฏว่ากรรมาธิการเนี่ย เขาไปพิจารณาแล้วแก้กันอีกเยอะแยะไปหมด จาก39มาตรา ขยายเป็น90มาตรา กฎหมายอะไรอะ หลักการเดิมมีแค่39มาตรา เพราะว่า มันไม่รัดกุมนั่นเองนะครับแล้วมันมีปัญหาโดยเฉพาะเรื่องเสพเพื่อการแพทย์ กับเสพเพื่อสันทนาการเอาไปเอามานี่มันสันทนาการมากกว่าการแพทย์คนก็เมากันทั่วแถวถนนข้าวสารโอ้โห กระเริกกันไปหมด อันนี้แหละครับคือไม่รัดกุม กฎหมายออกมาไม่รัดกุมก็เลยเกิดความขัดแย้งแต่ความเห็นกันในชั้นกรรมาธิการในห้องเล็ก ดังนั้นขั้นตอนพอเสร็จห้องเล็กก็ต้องเข้าสภา พอเข้าสภาปั๊บ แทนที่จะพิจารณาหนึ่งวาระ อย่างที่สสภูมิใจไทยบอกขอสักมาตราหนึ่งนะ ทำไมต้องขอสักมาตราหนึ่งครับ เพื่อให้ติดติ่งไว้ จะ กฎหมายจะได้ไม่ตก แต่ทีนี้ไม่ใช่สิครับ พรรคฝ่ายค้าน อาศัยความแตกแยกในรัฐบาล ถอนให้ถอนญัตติเลย ถอนญัตตินี่เท่ากับมันหายไปเลยนะ จะต้องเอาเข้าใหม่นี่ก็ยากแล้วนะ แต่ถ้าอย่างที่พรรคภูมิใจไทยเสนอนี่ทางเทคนิคผมเลยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้กฎเกณฑ์ในสภาด้วย ทางเทคนิค คือขอพิจารณาหนึ่งมาตราพอ เอาไม่เอา ให้ค้างไว้อย่างนี้กฎหมายไม่ตก กรณีอย่างที่เป็นอยู่นี่ ถอนญัตตินี่ไม่ตกก็เหมือนตกครับ เพราะกลับมาใหม่ยาก เพราะเป็นการถอนญัตติไปแล้วจะต้องเสนอญัตติเข้ามาใหม่ ยากลำบากกว่าแล้วยิ่งสภาไม่แน่ว่าจะอยู่ถึงพฤศจิกาหรือไม่ หรือธันวานี่ พูดง่ายๆว่า ความฝัน ที่ภูมิใจไทยจะเอากฎหมายนี้ออกเพื่อไปหาเสียงตามคำโฆษณาบอกพูดแล้วต้องทำ ก็อย่างว่าคุณไม่ได้ มีเสียงข้างมากดังนั้นภูมิใจไทยอาจจะพลิกบอกเอาอันนี้แหละไปหาเสียงเลย ไปหาเสียงบอกว่าเสียงได้น้อยเลยไม่ชนะ แต่ว่าประชาชนจะเอาหรือเปล่า แล้วประเด็นนี้ ข่าวรายงานจากสภา พลเอกประวิตรรักษาการนายกก็บอกให้สสเนี่ย ช่วยกันโหวต ปรากฏว่าสสก็ไม่ยอมเพราะว่าถูกชาวบ้านด่า เรื่องการออกกฎหมายไอ้ยาใบหลายแฉกเนี่ย นะครับ ดังนั้นประเด็นนี้ ที่บอกได้ก็คือ เป็นภาวะการที่ สภาจะหมดอายุแล้ว อาจจะหมดอายุเร็วกว่ากำหนดที่จะถึงเดือนมีนาคม จึงชิงไหวชิงพริบกัน ในรายงานจากเสียงในสภาบอกว่า นายชวนเป็นประธานสภารู้กัน กับพรรคพวกไม่ยอมขึ้น นั่งประชุมญัตตินี้ ให้คุณสุชาติแทน พอเปิดประชุมวาระสอง พิจารณา ตามรายวาระที่สองแปรญัตติตามรายมาตรา พรรคพวกเสนอเลยทั้งเพื่อไทยทั้ง ประชาธิปัตย์เสนอ ให้ถอนญัตติเลย แล้วชนะครับ เสียงเป็นเสียงข้างมากหมดเลย แม้กระทั่งพรรคภูมิใจพรรคพลังประชารัฐก็ชนะ แต่พรรคภูมิใจไทยแน่นอนเขาก็คุมเสียงได้แต่ได้ประมาณ รวมเบ็ดเสร็จแล้ว เป็นเสียงข้างน้อยได้100 กว่าเสียงเท่านั้นเอง นะครับ ก็เลยประเด็นนี้ก็เลยต้องตกไปไม่ใช่ตกไปต้องถอนออกไปโอกาสที่จะเข้ามาก็ยาก นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้เลยบอกให้ท่านทราบถึงหนึ่งเรื่องสถานการณ์กับสองทางเทคนิคทางสภาเผื่อใครจะเป็นผู้แทนราษฎรไม่แน่นะครับผู้ฟังรายการหรือแฟนสมาชิกรายการเรานี่ อาจจะสนใจการเมืองอาจจะไปสมัครเป็นสมาชิกหรือไปสมัครผู้แทนก็ได้ครับ นะฮะไม่ว่าจะพรรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะได้รู้กฎเกณฑ์วิธีการว่าเอ๊ะเรื่องมันเป็นยังไงเรื่องมันเป็นยังไง เรื่องนี้ให้เรารู้ความจริงสองอย่างอย่างที่หนึ่ง เจ้าประยุทธ์ หวังประโยชน์ จาก การโหวตเสียงไม่ไว้วางใจก็เลยยอมคุณอนุทินยอมภูมิใจไทย ให้กฎหมายนี้ผ่าน แต่พอผ่านไปแล้วมันป่วนครับ ข้อมูลที่สองก็คือ พรรคร่วมรัฐบาลเองก็แตกกันหมดเลยครับ ปรากฏว่าพรรคพลังประชารัฐก็มาโหวตให้กับฝ่ายค้าน ขอให้ถอนเรื่องนี้ไปเพราะเสียงในประเทศ ในท้องที่ มันเขาไม่เอากัน ดังนั้นนี่คือความดีของระบบประชาธิปไตยนะครับ ที่ ต้องฟังเสียงประชาชนนี่แหละคือตัวอย่าง แล้วก็ความปั่นป่วนนี้ มันเป็นผลโดยตรง จาก พรรคร่วมรัฐบาลวันนี้ก็ไม่ไว้กันแล้วดังนั้นอย่างนี้ก็จะอยู่ยาก คุณประยุทธ์จะประคับประคองให้ ไปถึงเอเปก ผมว่าก็หืดขึ้นคอ วันที่30นี่ก็ดูผลก่อนนะครับ ถ้าศาลเป็นไปตามที่ผมฟันธง อุ้ม เพราะว่าเสียสั่งมา คุณประยุทธ์ ก็ทะล่อทะแล่เต็มทีนะครับเชื่อผมเถอะมาเป็นนายกก็ไม่ไหวแล้วล่ะ แค่จะกระเดือกเหมือนปลาหมอแทกเหงือกอะให้ไปถึง ตอนประชุมเอเปกเดือนพฤศจิกา ก็เอาครับ มาดูข่าว ราษฎรสำนักหน่อยครับสั้นๆ ข่าวราษฎรสำนัก แจ้งข่าวอย่างที่ผมเรียนแล้ว สถานการณ์บ้านเมืองเหล่านี้มันมีความแตกแยกกันแล้ววังก็พอใจที่จะไม่สร้างความปรองดองภายในชาติ ได้แต่พูดแต่ปากแต่ไม่ทำประยุทธ์ก็เหมือนกันงบประมาณที่จะตั้ง ไว้สำหรับการจัดการเรื่องปรองดองก็ไม่ทำอะไรทั้งนั้น ความแตกแยกนี้ผมย้ำอีกครั้งหนึ่ง มันเละไปมากแล้ว ดังนั้นผู้ลี้ภัยที่อยู่ในต่างประเทศเขาก็เห็นสถานการณ์แล้วว่าไม่มีทางที่บ้านเมืองนี้ จะกลับมาสู่ความปรองดองได้ มีแต่ประชาชนเท่านั้นที่จะตัดสินใจกันเองว่าเราจะแก้ปัญหาบ้านเมืองยังไงไปหวังพึ่งเจ้าและหวังพึ่งทหารไม่ได้ นี่คือข่าวที่บอกให้เห็นว่าสถาบันก็จะเละลงทุกวัน นอกจากสถาบันทำตัวเองแล้ว ทำกับเยาวชนไล่จับประชาชนนุ่งชุดไทยก็หาว่า ผิด112ต่างประเทศเขาก็ขบขันกัน อาจารย์ประวินครับเป็นข่าว เชิญชวนคนไทยในนิวยอร์ก ไปฟังบรรยาย ของ ฟังบรรยายในวันที่3ตุลาคมที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบีย นะครับ School of International and Public Affairs อยู่ที่ 420 West 118 ถนน 118 ห้องที่ 918 นิวยอร์ก ที่ผมแจ้งนี้ คนที่เขารู้ข่าวฟังข่าวอยู่ที่นิวยอร์กจะไปก็ได้นะครับ แต่ที่สาระสำคัญก็คือหนึ่งได้บอกความจริงว่าการต่อสู้ ที่ฝ่ายต่อต้านสถาบัน และไม่ยอมรับอำนาจของสถาบันที่กดขี่ประชาชนในความคิดเห็นของเขาเนี่ย เขาก็จะขยายไปเรื่อย การไปบรรยายให้คนต่างประเทศฟังนี่ไม่ใช่ครั้งแรกและไม่ใช่ครั้งสุดท้ายเนี่ยนะฮะ มันก็จะข่าวเหล่านี้ก็จะกระจายไปเรื่อยจนกระทั่ง วังเองก็แก้ไม่หวัดไม่ไหว กระทรวงการต่างประเทศจะให้ กงสุลไทยที่นิวยอร์ก หรือว่า ทูตที่ วอชิงตันดีซีไปติดตาม ไปแก้ก็ไม่ได้ละครับเพราะข้อเท็จจริงมันรองรับ แล้วก็เอาไปขยายผลทั้งภาคภาษาไทยและภาษาอังกฤษ วันนี้ภาพของร.10ในต่างประเทศก็ ปิดหูปิดตาประชาชนในประเทศก็ไม่สามารถจะปิดหูปิดตาคนต่างประเทศได้ อาจารย์สมศักดิ์ พยายามย้ำอยู่ตลอดเวลานะครับเรื่องของ ระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่วันนี้ทุกคนเห็นตรงกันแล้วว่า ตั้งแต่รัฐประหารของคุณประยุทธ์นั้นและการขึ้นมาของรัชกาลที่10นั้นได้ดึง ระบบปกครองย้อนกลับไปสู่ราชาธิปไตย นี่คือตัวอย่างของราชาธิปไตยเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้หมดแล้วครับ อาจารย์สมศักดิ์บอกว่าทหารของพระราชา แต่แดกภาษี จากประชาชน คือการไปช่วยน้ำท่วมเนี่ยครับ กองทัพไปช่วยน้ำท่วมแต่ก็ต้องบอกว่าทหารพระราชา กองทัพบกช่วยเหลือประชาชนแต่ต้องเป็นทหารพระราชาโฆษณาควบคู่ไปเลย แล้วก็ คนไปช่วยก็ต้องแต่งตัวชุด ราษฎรจิตอาสาของพระราชา อาจารย์สมศักดิ์เห็นแล้วก็เลยพยายามจะบอกกับประชาชนว่าเอ๊ะ ตกลงทหารพระราชาแต่กินเงินเดือนประชาชนนะ มันย้อนแย้งกันนี่แหละครับ วันนี้การย้อนแย้งหรือการ เปิดประเด็นตาสว่างมันเกิดขึ้นทุกขั้นตอนหมดแล้ว ดังนั้น ถ้าวังยังพอใจที่จะเป็นอยู่อย่างนี้ไม่สร้างความปรองภายในชาติปล่อยมันเป็นอย่างนี้แล้วใช้อำนาจไปเต็มที่โดยไม่สนใจอะไรใครก็เป็นอย่างนี้ครับ มันก็บานทะโลกอย่างนี้แหละ ก็มาถึงประเด็นอาจารย์ประวินก็ตั้งคำถามเมื่อกี้นี้มีผู้ถามผมเหมือนกัน ในความเห็นของประชาชนนะครับว่าตกลงเขาเชิญกษัตริย์ไทยไปร่วมงาน ของงานศพของควีนอลิซาเบธหรือเปล่า งานศพของควีนอลิซาเบธนี้กลายเป็นงานการประชุมใหญ่ทาง international เลยครับ เหมือนงานศพบ้านเราเนี่ย คนสำคัญสำคัญก็ คนก็จะไปกันเยอะ เช่นเดียวกันครับ งานศพของควีนอลิซาเบธนี้ ผู้นำทั่วโลกไปหมด เขาจะมีจดหมายเชิญหมด แต่มี3ประเทศที่ไม่เชิญครับ จึงทำให้กลายเป็นจุดเด่น เนื่องจากว่าเขาถือว่าเป็นนานาชาติ 1รัสเซียไม่เชิญ เพราะรัสเซียทำสงครามยูเครน 2พม่าครับ ดังนั้นพม่าเป็นผู้ร้ายหรือเปล่าไม่ต้องบอกแล้วนะครับ ในสายตาโลก อยู่ข้างๆไทยแต่ คุณประยุทธ์ยังสนับสนุนพม่าอยู่สนับสนุนเผด็จการมินออนไลน์เนี่ยนะครับอันที่3เบลารุส เป็นอีกประเทศหนึ่งนะครับที่ร่วมทำสงคราม กับ กับรัสเซียสนับสนุนเต็มที่เขาไม่เชิญครับ ส่วนจีน เท่าที่ฟังข่าวเห็นว่ามีเชิญแต่ว่ายังไม่แน่ ในเรื่องกำหนดการของสีจิ้นผิงเพราะอยู่ระหว่างการเดินทาง แต่ที่เป็นปัญหาคือ ไทยก็เป็นระบบราชวงศ์อังกฤษก็มีระบบราชวงศ์ อาจารย์ประวินบอกว่าเหล่ากษัตริย์และผู้นำที่จะไปงานศพควีนอลิซาเบธ แต่ทำไมไม่เชิญ จ่าหอย อันนี้ผม อ่านตามที่อาจารย์ประวินบอกเขียนนะครับ แต่ถ้าจะแปล ก็คือทำไมไม่เชิญ รัชกาลที่10ราชวงศ์ไทยไปด้วย อย่าลืมว่ากษัตริย์เขาถือว่าเป็นพี่น้องกันทั้งโลก ผมก็พยายามจะดูข่าวครับ ดูข่าวจากสำนักข่าวไทย ไม่มีบอกเหมือนกันครับแปลก สำนักข่าวไทยซึ่งถือเป็นสำนักข่าว กึ่งทางการหรือในหนึ่งก็คือทางการของรัฐบาลไทยเลยนี่ก็ไม่บอกครับ ว่าเขาเชิญหรือเปล่า ดูจากข่าวอื่นๆ Standard กรุงเทพธุรกิจ ไม่มีบอกอีกเหมือนกันว่าตกลงเชิญไทยหรือเปล่า บอกแต่เป็นกลุ่มๆไม่บอกว่าประเทศไทยเอ๊ะผมก็ชักแปลกใจเหมือนกัน นะครับ ดังนั้นไอ้เรื่องนี้จึงกลายเป็นประเด็นที่ผม ก็สงสัยเหมือนกับท่านผู้ฟังที่ถามผมมา ว่าตกลงเขาเชิญ ผู้นำไทยไหม แล้ว งานก็จะเขาจะจัดกันวันที่19กันยานี้ที่จะถึงนี้แล้ว อีกไม่กี่วันนี้แหละครับ ถ้าไม่เชิญนี่เรื่องใหญ่นะ หรือเชิญแล้วไม่ไปก็เรื่องใหญ่ แต่วันนี้เราส่องกล้องดูที่ประเทศไทย ไม่เห็นมีการขยับเขยื้อน ของ วังเลยครับ อย่าลืมว่ากษัตริย์อังกฤษนั้นมีฐานะ เป็น symbolic หรือว่าเป็นไอดอลของระบบกษัตริย์ แกนกลางของระบบกษัตริย์โลกเลยก็ว่าได้นะครับ ดังนั้นงานนี้ ผมว่าทางที่ดีราชสำนักน่าจะต้องบอกกับประชาชนว่าตกลงเขาเชิญหรือไม่เชิญเพราะสำนักข่าวไทยยังไม่ออกข่าวเลย และเชิญแล้วใครจะไป ท่านจะเสด็จไปเองหรือจะส่งใครไปแทน ก็ควรจะต้องบอกอันนี้เงียบ อันนี้ อาจจะเป็นสไตล์แบบ สไตล์แบบ วังไทยปัจจุบันนะครับ นี่ก็คือข่าวประจำรายการ วันนี้ครับ ที่นำมาบอกให้ท่านเห็น ผมดูแล้วมีข่าวที่สำคัญน่าสนใจอยู่ สองข่าวนี้เองละครับคือข่าวเรื่องของสถานการณ์ที่สัญญาณบอกถึง การ จะยุบสภานี่ไม่นาน นะครับ ไม่นานแน่นอน อันที่สองก็คือเรื่อง ข่าว ต่างกึ่งต่างประเทศความสัมพันธ์ระหว่างวังไทยกับวังอังกฤษทำไมข่าวนี้จึงไม่มี และเป็นประเด็นสำคัญนะครับในฐานะ กษัตริย์ระบบกษัตริย์ไทย ในเวทีโลก ก็ควรจะต้องชี้แจง